เอาละครับผม What's up everybody เราจะกลับมาอยู่กันใน Grand Theft Auto นะครับผม อยู่กันใน part ที่สองกัน อะไรวะ อ๋อ Auto Save โอเค นึกว่ามีปัญหาอะไร โอเคครับผม เราไปขึ้นรถภารกิจไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวภารกิจยังไม่ขึ้นนะ ยังไงกันเนี่ย Stunt Plan Time มีภารกิจเสริมให้ไปเล่นแต่ไม่ฮะ เราจะไปแค่ภารกิจหลัก อ๋อนี่ไงซิมอนโทรมาพอดีเลย
Franklin!
แฟรงคิน
Hey, what's going down, homie? The market, my boy.
เป็นไงบ้างฮะ อ่าการตลาดนะเพื่อ
Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
ความคล่อง ตัว มาที่นี่สิ
All right, dog.
เดี๋ยวจะให้ list รายชื่อรถที่ ต้องไปยึด
I'll be around when I get a chance.
โอเค เดี๋ยวผมไปตอนที่มีโอกาสแล้วกันนะ อ่าคือตอนแรกผมอัดไปแล้วแล้วคอมผมมันดับ ไม่รู้เป็นอะไรเล่นๆอยู่ก็ดับ ไอ้ที่ผมเปิดคลิปไปตอนแรกอะ บ้าเอ้ย
He got guns all
ขอร้องแหละ อย่ามีปัญหาเลย ให้กู cast ดีๆเถอะนะเพื่อน โอเคครับ คือผมไปเปลี่ยนทรงผมไปเปลี่ยนอะไรมานิดหน่อยด้วยนะ
Young Scooter featuring Gucci Mane. Y'all ready to get some work in?
มันเป็นทรงผมที่ฟรีอ่ะ
Let's work.
นี่ที่ร้านดี ราคามันฟรีเฉยเลย ผมเหลือเงินกี่บาทวะ ผมน่าจะไม่มีเงินเปลี่ยนแล้วล่ะ เอาทรงนี้ก็ได้ บ้าจริง โอเค เราไปทำภารกิจหลักกันครับผม เหมือนเราต้องที่ไปที่ร้านซิมมอน พร้อมกับรายชื่อรถที่เราต้องไปยึดนะครับวันนี้ ออกทำงานกันเว้ย เวิร์กเสียงเพลงมันจะมีปัญหาหรือเปล่าวะ ช่องผมก็จะขับรถอะไรของมึงกันเนี่ย โอ้โห มีแต่คนขับรถดีๆ เชื่อเลย เชื่อเขาเลย ปะแวะดูเอ้ย
Man, you got off lucky, homie.
โชคดีนะมึง มาแล้วมาแล้วเพื่อน เข้าภารกิจอยู่ไหนวะ อยู่ข้างในเหรออ๋อโอเค เราลองขับเข้าไปข้างในครับ งั้นเดี๋ยวผมจะจอดรถไว้ข้างหลัง ใครมันจอดรถอย่างนี้วะเนี่ย ยิงล้อดีไหมเนี่ย อ้าวไม่มีปืน ลืม นี่ไงจอดรถไม่รู้เรื่องเหรอฮะ จอดรถทับเส้น แล้วคนอื่นเขาจะจอดยังไง ไม่มีสัมมาคารวะ ปะทำภารกิจดีกว่า ดูผมแต่งตัวเท่ไหมครับ หนวดฟรีทรงผมฟรีศูนย์บาท ไม่ต้องเสียแต่เงินสักบาท โคตรแจ๋ว เรามีเงินอยู่ประมาณร้อยสองร้อยมั้ง
Hey, what's up, Simeon?
เอ้ยว่าไงซิมอน
Boy, so good to see you.
ว่าไงเจ้า หนูที่รัก ดีใจที่ได้เจอนะ
So good.
ดีใจ จริงๆ
Hold me. <laughs>
ขอกอดหน่อยสิ
Yeah, look, man.
เฮ้ยฟัง นะ
Look, we've been working together for about a few months now, right?
คือเราก็ทำงานกันมาสองสามเดือนแล้วใช่ไหม
Which is why I am very honored to announce to you
นั่นแหละ ฉันแหละเป็น เกียรติจริงๆที่จะประกาศว่านายคือ
that you
นายคือพนักงานดีเด่นแห่งเดือนยังไงล่ะ
are Employee of the Month. Huh? Anyway,
ฮะ
congratulations.
ยังไงก็ยินดีด้วยล่ะ
Wasn't easy picking a winner.
ไม่ง่ายนะที่จะหาผู้ชนะเนี่ย
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
ผม ลามา หลานคุณซาชาที่เป็น โรคชักกระตุกฟังนะ
Look, man, it's been a real honor, homie.
But I gotta move forward in my life.
คือมันเป็น เกียรติโคตรจะแย่เลยแต่
It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes.
ว่าชีวิตผมต้องเดินหน้าต่อ สิ่งที่ ผมทำก็แค่รับคำสั่งจากคนอื่นแล้วก็ทำโดยที่ไม่มีอะไร
Tell you what, man.
เปลี่ยนแปลง
You tell me exactly what you want,
บอกมาซิว่านาย
and I will very carefully explain to you why it cannot be.
ต้องการอะไรฮะ แล้วฉัน จะอธิบายให้ ว่าทำไมนายถึงเป็นไม่ได้ฮะ
Today is repossessing
วันนี้เรามีรถที่ต้องไปยึด
that fools
จากไอ้โง่ที่ไม่สามารถจ่ายอัตราดอกเบี้ยเกินจริงได้
exorbitant interest But tomorrow,
แต่พรุ่งนี้
together,
เราจะทำงานด้วย กัน
I never had a black son.
ฉันไม่เคยมีลูกชายที่เป็นคนผิว ดำนะ
If I did, I want him to be just
แต่ว่าถ้ามีฉันก็อยากให้เขาเป็นแบบนายอะ
Nah, nah, nigga.
โจโจไอ้มืด
Hello, Lamar.
ฮ่าฮ่า ว่าไงล่ะมา เป็นไงบ้างครับ
What's up, dog? Franklin here has been awarded Employee of the Month.
ว่าไง เพื่อน แฟรงกินทีนี้เขา ได้รางวัลพนักงานดีเด่น <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น มึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆ
Man, we both being fucked.
เราทั้งคู่กำลังโดนล้อเล่นอยู่
Get off, man.
พอสักทีขนาดเอาจริงดิ
Work I put in, man.
หลังจากที่กูทำงานหนัก มาขนาดนี้เนี่ยนะ
Man, fuck this employee of the month shit, homie.
ช่างหัวพนักงานดีเด่น แห่งเดือนนี่เถอะนา
I'm sitting up here trying to get you mean fuck this employee of the month shit, man?
หมายถึง หมายความว่ายังไงช่างหัวพนักงาน
When it's some shit to be won, goddamn it, I want it.
ดีเด่นแห่งเดือนเนี่ย
I don't give a fuck what it is.
ถ้าอะไรที่ต้อง ถ้าอะไรที่มีการแข่งขันกูต้อง ชนะไม่สนใจว่ามันคืออะไร
You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit.
ฮะ ฉันทำงานหนักเพื่อมัน
Big dog,
ไปจ่าฝูง
big nut.
ควยก็ต้องใหญ่
When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it and say,
ชื่อกูก็ต้องขึ้นอยู่ที่บอร์ดนี่ แล้วก็ เขียนไว้ข้างๆว่าผู้ชนะ
Maybe next month, huh?
บางทีเดือนหน้า เป็นไง
Fuck next month, Simeon.
ช่างหัวเดือนหน้าไปเถอะนาแล้ววัน
What about today? I, I demand a retrial.
นี้ล่ะ ขอให้กลับไปทบทวนใหม่นะ
Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all.
วันนี้ไม่มี อะไรมีแค่รถมอเตอร์ไซค์ที่ยังไม่ได้จ่ายค่างวด
Some kid at Vespucci Beach.
เด็กที่วาชิบิต
His name is Esteban Jimenez.
ชื่อเขาคือเอสเตเบียนจิมมิสอะไรวะเขาอยู่ในแก๊งเหรอ
Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the
ก็สงสัยเหมือนกัน คือตอนมันมาซื้อ มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ถามอะ
We got work to do, uh,
เรามีงานต้อง ทำเอ่อคุณพนักงานดีเด่นแห่ง
employee of the month.
เดือน
Fuck you and come on. Man, you about a yes mouse ass nigga.
พ่อมึง เหอะ แกควรจะตอบว่าครับลูกพี่สิ
Let's go to Vespucci.
<laughs> มึงทะเลาะกันอีกแล้ว ไอ้นี่อยากได้พนักงานดีเด่น
Old raggedy ass hairstyle.
นะเป็นไร
I was about to
ฮะน้อยใจเหรอ
your ass.
มาเถอะนาอย่าพูด มาก
Fuck you, nigga. I wish I hadn't cut it.
มันทำไมไม่มีซับ ขึ้นวะ
You drive.
แกขับแล้วกัน เอ้า รถกูมาจอดนี่ได้ไงอ่ะ เอารถตัวเองไปหรือ เอารถตัวเองไปดีกว่า
Much I love fucking around right now, nigga, we gotta go.
ขึ้นมาเถอะนา อย่าพูด มาก
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vago dude
มันไอคนที่เอารถไปเนี่ยคือไอพวกวา
with the tattoo on his face and shit?
โก้หรือเปล่าที่มีรอย สักบนหน้า
Yeah, that was him.
ใช่มันนั่นแหละ บ้าเอ้ยไม่อยากทำเรื่องไร้สาระที่
I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
ไม่จำเป็นเลยว่ะเข้าใจ ไหม
I don't give a shit.
เอา นามัน
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
มีเหตุผลที่ซิมอนจ้างให้ไอ้มืดสอง ตัวมาทวงหนี้แล้วกันนะ
We ain't Girl Scouts.
เราไม่ใช่
In your case, I ain't so sure about that.
เอ่อเนตรนารีนะเว้ยแต่สำหรับนายก็ไม่แน่นะ
Step up, nigga. Of course this fucking real.
กล้าหน่อยดิวะเพื่อน
Who else gonna have required surplus of paper and dependency of brain cells?
ไอ้หมอนี่มันของจริง ใครมันจะ ไปเซ็นเอกสารมากมาย ขนาดนั้นได้ถ้าเกิดมี
We just put a dub down on this bike.
เซลล์มีเซลล์สมองอะนะ
twenty G's? With a three G note?
อะไรวะ ที จี
Damn, that motherfucker must be tricked out.
ไอ้หมอนี่น่าจะโดน ต้มจนเปื่อย
Man, this whole setup designed to take drug money.
เลยว่ะ ทุกอย่าง มันโดนออกแบบมาเพื่อดูดเงินสูบยาดูดเงินจากการขายยาของพวกมัน
All right, man, look, we going in quiet. In and out, no fucking drama.
เข้าไป เงียบๆออกมาเงียบๆโอ
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type of motherfucker.
เคไหม จะพยายามนะแต่ พอดีดีฉันเป็นพวกที่ชอบเสียง ดัง โลภมาก
And you love me for it, nigga.
บ้า แล้วก็ชอบยิงคนจาก ข้างหลังด้วยแล้วนายก็รัก ฉันใช่ไหมล่ะฮะ
That's right, homie. Nothing but love, nigga.
เออ รักแท้เลยเหรอเพื่อน
Dude, though, uh, it's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
ไอ้ซิ มอนตัวตลกนั่นก็ เหมือนกัน มันควรจะอับอายนะ หลังจากที่เราปล้นมันหมดตูดอะ
You talking about?
มึงพูดถึงเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
Motherfucker. That's how shit work, ain't it?
มึงเป็นโรค ประสาทไปแล้วหรือไง
You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then he asks you to do something above and beyond.
ก็มันเป็น อย่างนี้แหละนะ แกก็ ทำงานกับพวกไอ้โง่แล้วพัฒนาความ สัมพันธ์กัน
You fall out,
แล้วพอมันให้แกทำอะไรที่มัน
fools get capped, and then you start all over again with some other fool.
มากกว่าปกติ แกก็แค่ทิ้งมัน ออกมาแล้วปล่อยให้มันยืนอึ้งอยู่ แล้วแกก็ไปทำกับคนใหม่
Fuck you getting that from? That ain't my life, dummy.
ไปเอามาจากไหนวะน่ะนั่น ไม่ใช่ชีวิตกูนะเว้ย
How about the boy with the eye from around the way?
และเด็กนั่นล่ะ
Marcus or something?
อะไรนะ มาคัดเหรอหรืออะไรสัก
You was slanging for him, and then he got what was coming.
อย่างอะ ที่ขายยาให้มันแล้วมันก็โดนดีอะ
Different. That dude had it coming.
ไอ้นั่นมันต่างกัน ไอ้นั่นมันรู้อยู่แล้วมันต้อง โดน
That boy Tarian either.
ฉันก็ไม่อยากทำกับไอ้ยาเทเลียนี่เหมือนกันนะฉันชอบมันแต่ทำไงได้ล่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
It's inevitable.
โอ้เกือบแปลไม่ทัน เชี่ยพูดเร็วชิบหาย
The bike should be in one of the lockups down here.
มอไซค์น่าอยู่ในห้อง
Should be is the story of your life, asshole.
ล็อกที่ไหนสักแห่ง มึงก็ควรอยู่ทั้งวันนั่นแหละไอ้เวร ทั้งปีทั้งชาติก็ได้แค่ควรไม่เคยมั่นใจอะไรเลย ประมาณนั้นมั้งฮะ
Repeat after me.
ทำตามกูนะ เฮ้ ฮะ
This crazy motherfucker want from
คิดว่าไอ้บ้านี่มันอยากได้ สักเบตาดีนวะ
Hey, what's up, homie? You all right?
เฮ้ย ว่าไง เฮ้ยเอาไปให้พ้นเอาไปให้พ้น
Agent!
ไอ้พวกซาโป้
Uh,
นี่แหละ
you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
แกคิดว่าฉันจะเตะตูดแกสินะไอ้ขี้เมาเว้ยกูเตะเอง
Drunk ass. Big nigga.
อืม อืม ไอ้ขี้เมา
Yeah, that's right.
เออขับไปอย่างนั้นแหละเออ ขับต่อไป
I don't like this shit one bit.
ไม่ชอบที่นี่เลยว่ะ โอ้ ถ้าเกิดไหนที่แปลไม่ได้หรือแปลผิดขออภัยด้วยนะ
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
ผม เอาแบบนุ่มนวล
Man, your pussy the only thing that's smooth up.
นะ ตอนนี้มีแค่หีเท่านั้นแหละที่นุ่มนวลสำหรับ ฉันน่ะ
Did I do in the past life to deserve your
ชาติที่แล้วกูไปทำหาอะไรมาว่าถึงต้องมาติดอยู่กับเพื่อนบื้อๆอย่างมึงเนี่ยฮะ
Do them Vagos look routine?
มันก็แค่ งานปกตินะไอ้พวกวาโก้นี่มันดูปกติเหรอวะ
Shit, we in
มันดูพิลึกจะตาย
Beach. We on the wrong side of Vespucci.
อุ้ยโทษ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 ไม่ได้ผมไม่ได้เตะแมว
You should know a block makes a difference.
นี่มันคนละฝั่งกับวาบุชิบีดนะเว้ย
Hey, hey, hold up.
แค่ซอยเดียวมันก็ต่างกันละ
These motherfuckers.
น่าจะเป็นหนึ่งในนี่นะ ถ้าเกิดผมแปลผิดหรือว่า ถ้าเกิดมันต้องใช้สมาธิจริงๆผมอาจจะแปลได้ไม่หมดนะผมต้องขออภัยด้วย ใครที่รู้ยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าถ้าผมแปลผิดหรือว่าอะไรอะไรยังไง ในนี้ไม่มีฮะ
It got to be this other one. If that wasn't it,
น่าจะเป็นอีกอันหนึ่ง อ้าวมันเปิดให้ผมเองอะ ผมยังไม่ได้เลือกเลย โซฟาให้ กูนอนใช่ ไหม
nowhere else it could be.
ไม่มีที่อื่นแล้วล่ะ ที่นี่สินะ เอารถคืนมาเลยเรามาโกงเขาเนี่ยจำจริงอะไอ้ซิมอนเฮ้ยข้างหลัง
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
ไม่เห็นอยู่เลยนี่หว่า ไม่เห็นมีรถสักคันเลยวะควยเอ้ยไม่มีอยู่แล้วนะ ว่าไงเพื่อน
S A?
ว่าไงเลย
Creep up in here, man.
แล้วพยายามเห็นว่าแกย่องเข้ามาเหรองั้นมึงเห็นดีด้วยปะล่ะฮะเฮ้ยอือลั่นก่อนเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยไปเอาไปไปไปบอกทุกคนลงมาเร็วๆเชี่ยเฮ้ยได้การแล้ว
Beat over a fucking gunfight.
มึง
Stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
หยิบอาวุธขึ้นมาเลิก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงกูตอนกูเผลอเหรอวะไอ้สัตว์เฮ้ยข้างหลังมีคนนึงยังไม่ตายมึงยังไม่ตายอีกเหรอ
On your left.
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
Bitch ass some cover.
หาที่ตายแล้วนะมึงเอ้ย ข้างบนมีถังด้วยวะ เออ ปรับมาแป๊บนึง โอเคได้แล้ว ใครยิงอะไรวะจากไหนวะเฮ้ยข้างบน
Over there by the truck.
ข้างบนทำอะไรข้างบนทำอะไร ฮะ นั่นแหละทำดีมาก
Get through this.
กูเห็นแล้วพอดีเลยข้างบนมีตัวนึง
Niggas out here, they got their whole hood with them.
มันยังไงสิมันยังไง
Pick a fight with, nigga.
โอ้ยโอ้โหโดนไหลไม่ตาย
Up there, shoot
เวรเอ้ยมันตายปะน่ะเฮ้ยข้างบนมีตัวนึงเลิกยิงเพื่อนกูอืม
They coming out that door.
มันออกไปจากประตูนั่นประตูไหนวะ มองไม่เห็นเลย ไปได้นะเอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายเฉยเฮ้ยลงลงจากรถ เฮ้ยทำไมล้อไม่พังวะ อุ้ย เฮ้ยตายมันตายมันตายอยู่ดิมันตายอยู่ดิโอเค เรียบร้อย ยังหายใจอยู่ใช่ไหม
Yeah, homie.
เออเกือบจะไม่หายใจแล้วไหลเวน
Man, we only came here for a bite.
นี่เราเข้ามาเอารถมอเตอร์ไซค์นี่เฮ้ยนั่นไงมันขับไปแล้ว
Got your pink slip.
ตามไปเร็ว
May as well get this shit done.
บ้าเอ้ย
Man, this is fucking crazy.
ตามมาตามมา ต้องไปตามยึดรถคืน เฮ้ยฆ่าคนไปขนาดนี้มันคุ้มไหมเนี่ยรถคันเดียว น่าจะมีเรื่องแน่ๆเลยดูทรงแล้ว มันต้องบานปลายกันแน่นอนเลย
Crazy motherfucker. Why we have to pop all
บ้าเอ้ยทำไมต้องยิงพวกมันด้วยวะ
Too. Correct
มึงก็ยิงเหมือนกันนี่วะ
Shot more of them than I did.
มึงยิงมากกว่ากูซะด้วย
started this shit?
แต่มึงคนเริ่มป่ะ เอออย่าเพิ่งเถียงกันเถอะ กูตั้งใจขับรถละ ดีนะเอาคันนี้มาพอพอพอแรงอยู่ มันมันกำลังจะหนีไปจากเราแล้วอะ
That's because he's sitting on inches right there, nigga.
แย่แล้วแย่แล้วไปไหนแล้ววะ
Professor, you're right.
เออใช่เลยคุณศาสตราจารย์คุณพูดถูก <laughs> ไม่รู้ผมผมฟังไม่ออกเมื่อกี้ไม่รู้พูดอะไร
Punk get away, we going down, homie.
เอ้ย
All these
เอ้ย
And whose fault is that,
เย้ยมาแล้วรอก่อนเถอะนา
Don't play the blame game. Just get on this shit.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
We need to shoot him off the bike. Couple of scratches.
ต้องยิงมันลงออกจากรถรถมีรอยดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเออแป๊บนึง ไม่มีเอ้ยมันเลี้ยวไหนวะเอ้ยไปนู่นแล้ว โดนโอ้โห ล่วงแล้วครับผม
Bike and meet me at the car wash round the way.
ไปเอารถมาเจอกันที่ร้านร้านอ่าร้าน ร้านอะไรวะร้านล้างรถ เออไปเจอกัน มึงไปทำอะไรทางนั้นวะน่ะ เอาเอา โอ้ก็เฮียแล้วตำรวจเฮ้ยเดี๋ยว กูแกล้งเพื่อนเฉยๆ โอ้มีทั้งมีมีทั้งเป้าแดงมีทั้งตำรวจ แย่แล้วทุกคน จุกด่วน ไม่น่าไปยิงเล่นเลยกู หลบเว้ย
Sorry, fool.
เฮ้ยดีไงเจอแล้วที่หลบตำรวจ มันคงไม่ตามขึ้นมาหรอกนะ แล้วค่อยโช้งลงไปเดี๋ยว น่าจะมีที่โช้งบ้างแหละโอ้โหเพลงยังไงอยู่ใน Breaking Bad ซีซั่นสาม Mexican Gangster เพลงอย่างเพราะ อยากได้อยากได้คริสตัลอ่าอะไรนะ blue crystal อะไรแล้ววะเขาเรียกในหนังอะ blue crystal ป่ะหรือว่า blue ice อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ไงทางชงเจอแล้ว หวังว่าคนจะรอดนะ ระบายลมหน่อยเอ้ย เจอแต่เพื่อนเฮงซวยโอเคเสร็จแล้ว ปะ แม่งหาเรื่องให้เราอีกแล้วแค่จะมาเอารถเองจะยิงมันทางก่อนทำไมวะเนี่ยแต่มันก็จะเหมือนจะยิงให้เมื่อกี้ บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีนะไม่ติดโอเคปะได้เวลา ไปร้านซักรีดทุยร้านล้างรถ เออถูกแล้ว อย่าขวางอุ้ยน่ารักจัด เห็นแค่หางตาก็รู้แล้วว่าน่ารัก ขอทางหน่อยครับ กะลูกกะปูโร หวังว่าเพลงเรดิโอก็คงไม่มีลิขสิทธิ์นะ ไม่งั้นแย่แน่กู fuck you bitch ช่องผมมันยังไม่เปิดรายได้ก็จริงเออแต่ผมไม่อยากให้มันมีแบบติดลิขสิทธิ์ไง เอ้ยเกือบไปแล้ว ถ้าให้ขับรถตามกฎจราจรเกมนี้พรุ่งนี้ก็คงไม่ถึงอ่ะดูตรง Yeah West West Side bro Welcome to West Coast yeah เอ้ยเพลงใครวะไม่คุ้นเลย แต่ beat นี่ใช่เลยอะ beat นี่บ่งบอกเลยว่าเป็นเพลงแถวไหน ขอโทษที อ่าโย ดูชุดเราก่อนอย่างกับด็อกเตอร์เดย์ไอซ์คิวสนุปด็อกมารวมกัน โคตรเท่ อยู่ไหนวะเนี่ยร้าน ร้านไอ้ทำความสะอาดรถเนี่ยร้านล้างรถดิ ร้านทำความสะอาดรถก็มา ข้างหน้าเราเองครับโอเคปะ เฮ้ยรถสวยดีเนี่ยเพื่อน เอาไว้อยู่นอกภารกิจค่อยมายืมไปขับนะ ถึงละ ผมจะไม่ตัดนะการขับรถใน ภารกิจอะแต่ถ้า
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
ขับรถไปหาภารกิจผม จะตัด เราคงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้สักพักนะเพื่อน
Psychopath.
แกมัน โรคจิต
You finally fucking lost it.
รักษาไม่หายแล้วมึงอะ
That's that Apache blood in homie.
ฟังนะ นั่นเป็นเพราะเลือดอาปาเช่ในตัวฉันต่างหาก
Flying tomahawk
แกโชคดีนะที่ขวานบินฉัน
they motherfucking ass.
ไม่ไปเฉือน ตูดพวกมันอะ
Can't repo the assets of a dead man, big silver chief asshole.
เรายึด ทรัพย์จากคนตายไม่ได้ เว้ย ไอ้หัวหน้าเผ่างี่ เง่า
We ain't going to neither, nigga. I'm gonna keep this motherfucker to myself.
เออกูก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันแต่กู เก็บรถคันนี้ไว้เอง
Tell Simeon we couldn't recover.
ไปบอกซิมอนแล้วกันว่าเราเอากลับมาไม่ได้อะ
You fucking tell him, you fucking moron!
มึงไปบอกเองสิว่าไอ้เปรต <laughs> กวนตีนไม่เลิก นี่ไงรถเรามันเอามาคืนให้ด้วย ดีจริงๆเฮ้ยภารกิจเรา ได้เงินมะเนี่ยทำภารกิจเนี่ยอยากได้เงิน
We got a local track for one of our dudes, man.
แต่เรามีปืนแล้วอ่ะทุกคนบอกหนึ่งไม่รู้มันจะหายหรือเปล่านะ
Millions.
โอเคเราไปดูภารกิจต่อไปเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กันลักกระชิกกันลักกระชิกกันลัก เดี๋ยวผมจะดิฟเข้าแบบเท่ๆ เท่มากครับผมใช้รถคันอื่นเป็นกระบัง อ้าว ข้างหน้าเหรอ ใช่ปะ เออนี่ไงข้างหน้าจริงด้วย มีอะไรให้ทำอีกฮะ ฮะยึดรถวันเดียวผ่านไปเป็นวันเลยเหรอ
You don't like me because you think that
แกเหยียด ฉันเหรอแกไม่ชอบฉันก็คิดว่าฉันเป็นอาหรับสินะ
Excuse me.
เดี๋ยวคุณพูดถึงอะไรอะผมไม่ได้พูดแบบนั้นเลยไม่นะ
I am his mentor. I am so proud
ผมเป็นที่ปรึกษาเขาภูมิใจในตัวคุณจริงๆเลย
A mentor.
หมายความว่าไงที่ปรึกษา
Worry about that.
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
Okay, so what you got?
โอเคมีอะไรผมทำมา
James De Santa.
เจมส์ดีซันต้า
He is already late on his payment, and I
ไอเด็ก ที่ เอ่อมันจ่ายค่างวดไม่ทันน่ะ
feeling
ฉันรู้สึกแย่นะ ฉันมีความรู้สึกไม่ดี
damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
ว่ามันจะเอารถไปพัง แทนที่ เราจะได้ ดอกเบี้ยที่เกินไปคืนมา
Just go and get it. The house is on um,
ไปเอาคืนมาซะ บ้านมันอยู่ที่เอ่อ
Hampstead, uh, off the cliffs.
ฮัมเซน
It's an S U V.
อะไรวะ
Some Rockford Hills daddy's boy nonsense.
รถ เอส ยู วี ไอ้ลูกไม่ได้เรื่องของพ่อน่ะ
Don't worry about it.
ไม่ต้องห่วงนะ
Try to bring the car back in good condition, huh?
เอารถกลับมาในสภาพดีด้วยล่ะ
Don't worry about it.
โอเคไม่ต้องห่วงครับ
To see you, my boy.
เออดี ดีใจที่ได้เจอนะโชคดีเอ่อในโรงเรียนกฎหมายล่ะ ฮะ
Mister Kenneth.
เออคุณเคนเนต เราคุยเรื่องการเงินกันได้หรือยัง โรงเรียนกฎหมาย เอ้ยผมว่าเดี๋ยวนี้มันกินตุๆนะ มึงโดนแล้วล่ะ ไอ้คุณเซนเซนเซนที่อะไรไม่รู้ ไอ้เจมส์นี่มันใช่ลูกไมเคิลหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดู map ดิ ใช่เลยบ้านไมเคิลผมจำได้บ้านไมเคิลอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเคปะ อยากผมอยากแต่งตัวมีร้านเสื้อผ้าให้บ้างปะ ร้านเสื้อผ้าผมจำได้นะว่าอยู่ไหนเดี๋ยวผมลองไปดูใน map แล้วผมผมลองขับไปตามสัญชาตญาณก่อนแล้วกัน โทษเทผมรีบ ถ้าจำไม่ผิดขึ้นตอกนี้ไปตอกหนึ่งแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวขวาหรือว่าเลี้ยวซ้ายแล้ววะไอ้เหี้ยเอ้ยลืมเดี๋ยวนะ เฮ้ยต้องเลี้ยวขวาดิ เออนี่ไง โอ้โหเพลงเพลงโคตรอาหรับอินเดีย เพลงแรปด้วยนะนี่ไงร้านเสื้อผ้าเจอแล้ว เย็ดเคได้เวลาแต่งตัวแล้วทุกคน เงินหวังว่ามันจะพอนะถ้าไม่พอค่อยปล้นเจ้าของร้านเนาะ วัด เปิดให้กู ปะโถเอ้ยไม่ให้เข้าเฉยเลย สงสัยให้เปลี่ยนตามภารกิจมั้ง โอเคไม่เปลี่ยนก็ได้ ไปภารกิจต่อเลย สาลายสาลาย สาลายสาลาย เออสาเกิล ซิมอนโทรมาไหมวะ
Hey, did you change your mind?
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
Discover that you betrayed me.
ตอนที่ฉันรู้ว่าแกหักหลังฉันยังไงล่ะ
Took the bike for yourself,
ฉันได้ยินว่าแกเอารถกลับมาแล้วนี่
employee of the month.
พนักงานดีเด่นของ ฉัน
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
ฟังนะ ผมกับ ลามากำลังจะเอากลับไปคืนคุณ
I am sure
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
this car off the daddy's boy,
หลังจากที่แกไปเอารถจากไอ้ลูกพ่อนี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
we talk. They have a locked garage,
ในใบประกันมันเขียนว่ามันจอดอยู่ในโรงรถที่ล็อกไว้แสดงว่านายต้องเข้าจากข้างในบ้าน
Easy with you, is it?
มันไม่เคยง่ายกับคุณเลยสินะซิมอน
Talk to me about easy, you.
อย่าไม่ต้องมาคุยเรื่องความง่ายกับฉันเลยไอ้โจร อ้าว ไอ้ซิมอนความผิดมึงไอ้เวนโดนกูอีกแล้ว กูไม่เห็นได้ทำอะไรเลย อยู่ๆก็โดนโบยมาอีก เจริญ เฮ้ย ขับรถหมายแม่เฮ้ยเดี๋ยวกูหมดความอดทนนะ ขับรถอย่างกับคนภูเก็ต บายโอ้ยโทษทีเพื่อน ไม่ว่ากันนะ โอเคถึงแล้วครับผม เลี้ยวขวานี่ บ้านอ่าบ้านของไมเคิลถ้าเกิดเป็นใน FiveM มันจะเป็นแบบ เหมือนบ้าน process อะไรสักอย่างอะเอ้า เชียร์ละ มันรู้ปะนะ Find a way to uh, into the house นะครับผม เปิดประตูไม่ได้เหรอ ปีนเลยแล้วกัน เฮ้ยมีเพราะมีคนสวนอยู่ ต้อง stealth เข้าไปครับ เครื่องตัดหญ้ามันดังเครื่องเอ้ยไม่ใช่ดิ นั่นมันกำลังดูดหรือมันพ่นหญ้าวะน่ะมันทำเพื่ออะไรวะน่ะ ยังไม่รู้ตัว ปัก เออค่อยได้เงียบขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวนะเราต้องปลอมตัวเข้าบ้านเขาไม่ได้ไม่ได้ อ้าวทำไมทำไมกดเปิดกระเป๋าไม่ได้วะ ช่างแม่งแล้วกัน เอ่อหาทางเข้าบ้านครับผมทีนี้ ลงรถล็อกใช่ไหม นั่นไงรถจอดอยู่ข้างใน จริงด้วยมันคือรถที่ไอไอไอจิมมี่ไอเจมส์ดีโซอะไรสักอย่างอะไรชื่อเต็มมันอะ ลูกไมเคิล เอ่อขึ้นทางไหนได้บ้างวะ ร้อน อาบน้ำแป๊บนึงเอ่อสดชื่น เฮ้ยผมเปียกเอาวะ เอฟโฟเปียกโคตรเท่เลย กดกระโดดขึ้นไปบนหลังคา ได้เลยครับพี่
That's just because you have a massive gaper, bitch.
ฮะก็เพราะเธอมีไอ้นั่นที่มาหือมายังไงล่ะ โอ้ยตุ๊ดพ่อ เขาบอกว่าหนูมีไอ้นั่นที่มาหือมา จิมมี่เรียกหนูว่ากะหรี่ <laughs> ไอ้เหี้ยครอบครัวสุขสันต์อีกแล้วนะ
Tried to knife attack me?
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
No one creeps on
พยายามจะเอามีดมาจ้วงแทงฉันอ้าว ไอ้จิมมี่เอ้ยเฮ้ยเกมอะไรวะน่ะ
Slaughter time!
ไม่เห็นนะ
I still love him, though.
โอ้ฉันก็รักเขาเหมือนกัน
Well, the other day, I walked in on him, and he was jerking off
มันนินทาน้องมันเหรอวะนะ
over pictures of my friends.
<laughs> มันบอกว่าน้องมันชักว่าวกับลูกเพื่อนกับลูกเพื่อนมัน มันจะเห็นไหมวะนะ
You're a real pro, Missus DeSanta.
ไม่เห็นนะ คนนี่โปรจริงๆเลยนะ
Real pro.
คุณซานต้า
Now, you're a great student. Now just loosen up those hips.
คุณเป็น นักเรียนที่ดีเด่นคนหนึ่งเลยทีนี้เอาเอวลงหน่อย
Yeah, loosen them up.
เฮ้ยมึงม่อเมียไมเคิลเหรอวะเพื่อน
Yeah. And follow
ทีนี้ก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละทำตามไปโอ้เยี่ยมมาก
Oh, okay. I think I'm getting it.
มึง หม้อ มึงหม้อมึงหม้อเมียผิดคนละกูบอกเลย ปะ เราจะเอารถ ไปคืนเอ่อ เอ่อซีมอนนะครับแต่ว่าซีมอนเหมือนมันจะโกงพวกนี้อ่ะเพราะว่า ภารกิจที่แล้วตอน part หนึ่งไอ้นั่นมันเพิ่งมาเอารถไปเองไม่ใช่เหรอวะ มาแล้วโทรมาเลยพูดถึง เอาเราโทรหาเขานี่เฮ้ย
Hey, Simeon, I got the ride, man.
ซิ มอน
I'm coming back.
ผมได้รถมาแล้วกำลังกลับ ไป
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before...
ถ้าเกิดได้มา จริงๆแล้วก็ ยังพอมีเวลาที่จะเอาไปขับเล่นก่อนที่จะหมด
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
ขับเหี้ยอะไร วะ ฮะ ยังมี เวลาเอารถไปขับก่อนที่จะหมดวันไอ้เหี้ยอยู่ขับไปชนกูเฉยเลย โอเคไปครับผม เราจะเอารถเข้าไปคืนเขากัน ถือปืนไว้ก่อนเลยใครขับรถกวนตีนกูยิงทะลุไปเลยเอ้ยเดี๋ยวหน้าจอ What
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
นี่มันเก้าม ม automatic กำลังจ่อกระโหลกแก อยู่
Don't look around.
อย่าเลิก อย่าเลิกลัก
Take me where you're going.
ขับรถไป ที่ที่แกจะไปซะ
Hey, come on, man. This was a repo job.
เฮ้ยผมเป็นแค่คน ทวงรถเฉย
Guy was behind on his fucking note.
Unlikely,
ๆเขาไม่ได้จ่ายค่างวดอะ
considering my son just got the car.
ไม่ใช่ ฉันเพิ่งดูเอง
Looking at the way you're going about this,
ว่า ว่าลูกฉันเพิ่งได้รถมา
my guess, you're working a credit fraud.
แกทำงานให้กับพวก
Dog, be serious, dude.
ฉ้อโกงเครดิตเหรอ ฉ้อโกงเครดิตเนี่ย
I just worked the fucking repo.
นะ เอาจริง ดิผมเป็นแค่คน
Hey, I just worked the fucking repo.
ยึดรถ
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
ฉันชอบนะเด็กที่ทำตามคำสั่ง โดยที่ไม่มีความรับผิดชอบอะ
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
บางที วันหนึ่งเราจะไม่ได้นั่ง ดื่มเบียร์แล้วก็มาคุยกันว่าทำไมโลกมันถึงเป็น อย่าง นี้
Who gives you the slip?
ใครเป็นคนสั่งแก มา
Car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
เอ่อคนขายรถอะ ชื่อเขาคือซิมิออนเยเทเลียน
So this businessman, he look legit to you?
นักธุรกิจสินะ แล้ว เขาซื่อสัตย์กับนายหรือเปล่า
Look, man, it's just between him and your fucking son.
ล่ะ นี่มันเรื่อง ของเขากับลูกคุณ
Don't worry.
นะ
Me and Mister Yetarian
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมกับมิสเตอร์เยเทเลียน
will work this out.
เราจะหาทางออกกันเอาเอง โอ้โห แล้วมึงมาปืนมาจ่อหัวกูเนี่ยไมเคิลเออว่ะผมลืมภารกิจนี้ไปเลยว่ะไมเคิลมันนอนอยู่ข้างหลังนี่ว่ะ นานจัดแล้วไม่เล่นอ่ะจำได้ไม่กี่อันเอง ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่เอาไม่พูด แต่คนส่วนมากก็คงจะรู้หมดแล้วแหละ เกมมันสิบปีแล้ว แต่มันก็ยัง สนุกอยู่นะ
It's just up here.
Okay,
นี่ไงข้างหน้านี่
stop the car.
จอดรถเลย
Pull up. That the place?
ที่นั่น สินะ
Yeah, this the place, man.
ใช่ครับผมที่นั่นครับ
Drive into it. Right through the fucking window.
ขับเข้าไป
And fast.
ขับเข้าไปในหน้าต่างแบบ รวดเร็ว
Two rounds in the back of your skull.
ไม่งั้นกูจะโป้งป้างใส่กระ
Myself.
ใส่กระโหลกมึงสองนัดแล้วกูก็ทำ เอง
You can't be for real.
เอา จริงดิ
I look like a fucking joke to you.
ดูกูเป็นสามชาหรือไง
Fuck my life, man.
โอ้เวยเนยชีวิตบัดซบ <laughs> ไปแล้วจ้าเอ้ย จัดให้กูก็หมั่นไส้เอซิมิออนพอดี เต้ว
Franklin! What the fuck are you doing?
แฟรงกิน มึงทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Simeon,
คุณซิมิออน
it's not exactly how it looks.
เอ่อคือมันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะ
I always trump big for a job well done.
โอ้ยงานเสร็จดี แบบนี้เอาเงินไปเลย
Get out of here.
ทีนี้ออกไปจากที่นี่แล้วเด้ไอ้หนู
You motherfucker!
ไอ้หมาเย็ดแม่ ฮะ
See now, you pissed me off.
มันยังไง มันยังไง มันหลบไงวะ โอเคหุ้ยจุ๊บอ่าฮะเนี่ยมา เอาสิ มันยังไง ยับ ยับ มาสิ มาสิ ฮะ
I'm within the...
เออ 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 มา มา ต่อ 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 เดี๋ยวผมทำให้ดู ไม่ ไม่เอ้ย เอ้า หลบ ทำไมเริ่มไม่หลบไม่ได้วะ
I won't be treated like this.
ทำไมไม่ มันต้องหลบสองครั้ง ปึ๊บ
I know people, you know.
ครั้งหนึ่ง เร็ว ต่อยมาสองครั้งดิ อีกครั้งหนึ่ง
Are you painted?
ไอ้ยี่จะต่อยหมัดเดียวเองเหรอวะ อย่ากระจอกดิ
I spit on punks like you.
อีกหมัดหนึ่ง โอ้โห ผมจะลองท่าแบบสวนแบบสุดแรงอ่ะ มันมีอยู่ นี่ไง นี่ไง โอ้ย โอ้โห เสือกโดนซะก่อน เอาใหม่เอา ใหม่
Simeon Yetarian doesn't back down from anybody.
มามา มา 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 เรามาเล่น แบบ
I get my lawyer.
แฟร์ๆกันดีกว่า ขอแบบสองหมัดไอ้เหี้ยมันติดรถ
How dumb are you?
Bottom feeder!
มาดิ ต่อยมา อีกหมัดนึง ยี่ซิมอน
I'm within the lines of the law.
โอ้ยโอ้โหทำไมทำไม่ได้วะไม่เหมือนใน FiveM หรือไงวะเออให้กูต้องโยงชุนใส่มึงนะเว้ยอืม ยื้อโดน
You recognize this car?
หืม
Huh?
จำรถคันนี้ได้ไหม เฮ้ย
It look like it's worth five grand a month to you?
มัน คุ้มไหมกับเงินห้าพันต่อเดือนของแกแกมันไอ้พวกเหยียด เหยียดหน้ามึงอะไอ้ขี้โกง
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
กูจะบอกอะไรให้นะ มึง ต้องแก้โครงสร้างก่อนที่มันจะคุ้มกับเงินห้าพัน
<laughs>
น่า เขาเขายอมรับเรื่องการเงินผมมีลายเซ็นเขาด้วยแ
Yeah, they
ล้วเขายอมให้มีไอ้กุ้ยแอบย่องเข้าบ้านไหมล่ะ
they have some punk break into my fucking house?
ผมไม่รู้
That kid might be a fucking idiot.
เด็กนั่นอาจจะซื่อบื้อนะ
But you are a fraudulent scumbag piece of shit.
แต่แก ไปในพวกโกงสวะที่ขี้ขลาด ไปนู่นเลย
Don't make me have to come back here.
อย่าให้กูกลับมาอีกล่ะ วะ ไอ้นี่มันนักเลงเก่าชัดๆ โคตรเท่เลยไมเคิล กลับไปคุยกับมันได้ปะ อ้าวมันหายหัวไปไหนวะ เฮ้ยภารกิจเสร็จพอดีเลย พักไว้แค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งค่อยมาต่อ part หน้า หายหัวไปไหนวะเพื่อนขโมยรถได้ปะ เฮ้ย
East L S.
Glam and trash.
Yeah, serving.
I love.
โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยติดรถคันเก่าอีก เฮ้ยนี่คุณไม่ใช่คุณละมะนี่หว่าออดี้ เอาออดี้ดีกว่าเอาคันนี้ออกไปก่อน แล้วเราเอารถไปจอดเอารถไปจอดที่บ้านไมเคิลได้ไหมวะ โอเคครับผมวัน part นี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไปเจอกันใหม่ใน part ที่สามของ Grand Theft Auto Five แต่รถคันใหม่แล้วเว้ยไม่ต้องซื้อเว้ย ไม่ปล้นใครด้วย เห็นมันจอดอยู่ โอเคครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม